ลิขสิทธิ์ เอาไป เฮ้ย วิชาคามิโนมิโนจิสึนี่นะ เออ โคตรแหลกเลย จะไปทางไหนอะ แปลฮอไหม ไอ เชี่ยพี่ตายแล้วกับพี่
Anyone need I'll take that.
ไปเลย
I'm driving.
Enemy UAV overhead.
โอเคอยู่กับโลก
Secure all cash in the area. Positive ID on the bounty target. Sort them out.
นี่เราที่เท่าไหร่นะ ไม่ได้เล่นเก็บตังค์แบบว่าจริงจังเลย เอาแต่มันๆทั้งนั้นเลย ใช่ไหมครับ ผมมีคำถามครับ คุณใช้จอย คุณใช้จอยนี่ไม่ลำบากเหรอ
Does anyone need this? Request recon flyover!
UAV entering the AO.
เฮ้ย รถไฟมาแล้ว รถไฟมาแล้ว ขึ้นรถไฟ โอ้โห รถไฟหรือรถสงครามวะ ไม่ยิงแล้วใช่ไหม อุ้ยเชี่ยยิงอยู่ โอเครถไฟเข้าอุโมงค์แล้ว
Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply.
ไอสัตว์แม่งมีคนรู้ไปแล้ว
I'll drive.
อยู่เมืองไหนเดี๋ยวผมไปรับ ปุ๊บปิดปุ๊บปิด ปุ๊บปิด ไหนวะ โอ้เรียบร้อยเลย เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้โห เก็บศพด้วย เก็บตังค์ด้วย เก็บตังค์ในศพด้วย ขอบคุณครับ ศัตรูอยู่แถวนี้อ่ะ อ๋อบนตึกนั้นใช่ไหม โอเคเดี๋ยวโดดลงไป เดี๋ยวโดดลงไปแถวตึกนั้นเอง โดดลงมาแล้ว
We're out of time. Scrub the contract.
ไม่มีอะไรที่อะไร หวังว่าจะไม่มีใครมานะ จริงสิเรื่องระเบิดน่าจะเอาเคมอมานะ ไปเลยโดนคุ้งฉันเลือกนาย อ้าว กูจบแค่นี้ละ ก่อนที่จะปิดคลิปขอ ก่อนที่จะปิดคลิปขอให้นี่ก่อนขอฟังไอ้เสียงคนที่เล่นในแบบนี้ก่อน รู้สึกยังไงบ้างครับ โอเคครับ โอเคครับ เตรียมลงคลิปใส่ YouTube เรียบร้อย